इदं खोपन
บัณฑิตกับนินทาและสรรเสริญ พระพุทธภาษิตว่า เสโลยถาเอกคโน วาเตนะนะสมีรติ เอวังนินทาปสังสาสุ นะสัมมินชันติปันทิตา บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมไม่หวั่นไหว ในนินทาและสรรเสริญ เหมือนภูเขาศิลาแท่งทึบ ไม่สะเทือนด้วยแรงลมฉะนั้น
पियेहि विप्पयोगो दुःखो यं पिच्छं नो लभति तं पि दुःखम्। संखित्तेन पञ्चुपादान।
นินทาและสรรเสริญนั้นท่านเรียกว่าโลกธรรม เป็นสองในแปด พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า จริงอยู่ในที่นี้ พระผู้มีพระภาค ทรงแสดงโลกธรรมไว้สองอย่างแต่พึงทราบว่า ทรงหมายเอาโลกธรรมทั้งแปดประการ โลกธรรมแปดนั่นคือ ลาภเสื่อมลาภ ยศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญ สุข ทุกข์ เมื่อใดบุคคลได้ลาภยศ สรรเสริญและสุข เมื่อนั้น พึงระลึกไว้ด้วยว่า ความเสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทาและทุกข์ก็ตามมา ในทางตรงข้ามก็เช่นเดียวกัน ชีวิตเป็นเสมือนคลื่นในมหาสมุทร ขึ้นลง ลงขึ้น อยู่อย่างนั้นตลอดไป บางทีมองผิวเผินอาจไม่เห็น แต่หากมองอย่างลึกซึ้ง ก็จะเห็นและเห็นได้ทุกวัน นินทาสรรเสริญนั้นเป็นเสียงจากคนอื่นที่มองตัวเรา บางทีก็มองถูก บางทีก็มองผิด หมายความว่า บางครั้ง เราอาจเป็นจริงอย่างที่เขานินทา หรือสรรเสริญ แต่บางทีก็ไม่จริง การที่เขานินทาเราว่าชั่ว หากเราไม่ได้ชั่วจริง เราก็หาชั่วไปตามคำของเขาไม่ เปรียบเสมือนต้นขนุน ใครจะมาทักมันว่าเป็นสะเดา มันก็ไม่เป็นสะเดาตามคำทัก ในทางตรงข้ามก็เหมือนกัน ใครทักสะเดาว่าเป็นขนุน มันก็ไม่เป็นขนุน การที่ใครเขาเกลียดเรา หรือนินทาเราว่าอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็เป็นแต่เพียงความคิดของคนคนหนึ่ง ที่มีต่อเราเท่านั้น มิได้หมายความว่า เราจะต้องเลวตามที่เขานินทาว่าร้าย นอกจากเราจะไปทำเลวเข้าด้วย รถยนต์คันหนึ่ง จอดนิ่งอยู่ในอู่ขายรถยนต์ คนมาดูบางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ ทั้งๆที่มันไม่เคยไปทำอะไร ให้ใครชอบหรือไม่ชอบมัน ความชอบหรือไม่ชอบของคน จึงขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเขาเอง รถยนต์จึงมีหลายยี่ห้อ เพื่อให้คนเลือกตามอัธยาศัย มันแตกต่างกันไป ทั้งขนาด รูป และเครื่องยนต์ ในคนก็ทำนองเดียวกันนี้ เมื่อได้พิจารณาเห็นว่า ตนได้ทำดีตามกฎของศีลธรรม และสังคมแล้ว ใครจะนินทาว่าร้ายบ้าง ก็ไม่ควรจะต้องหวั่นไหวไปตาม ควรพิจารณาการกระทำชอบ หรือไม่ชอบของตนเป็นที่ตั้ง เรื่องนินทา เป็นเรื่องธรรมดาของโลก เรื่องสรรเสริญก็เหมือนกัน ในการกระทำอย่างเดียวของเรา บางคนชอบก็สรรเสริญ บางคนไม่ชอบก็นินทาว่าร้าย บัณฑิตผู้จะทำงานใหญ่ ต้องมีใจมั่นคง ไม่หวั่นไหวง่ายในนินทา สรรเสริญ สุขและทุกข์ บางคนได้รับสรรเสริญมากเข้า ก็หลงตัว แล้วยกตนข่มผู้อื่น เห็นผู้อื่นเลวกว่าตนไปหมด โชคร้าย เพราะเขาคนเดียว มองเห็นผู้อื่นทั้งหลายเป็นคนเลว ปฏิกิริยาก็จะกลับมาว่า คนทั้งหลายอื่นจะมองเขาเป็นคนเลว เลวตรงไหน เลวตรงมองเห็นผู้อื่นเป็นคนเลวนั่นเอง เรื่องเหล่านี้เป็นปรัชญา และจริยศาสตร์ หากจะพูดให้ละเอียด จะต้องใช้หน้ากระดาษไม่น้อยเลย ขอสรุปในทางปฏิบัติว่า บัณฑิตไม่ควรหวั่นไหว ในเรื่องสรรเสริญหรือนินทา ควรควบคุมจิตของตนให้มั่นคง สำรวจความประพฤติและการกระทำของตน หากเห็นด้วยปัญญาแล้ว ว่าดำเนินไปในทำนองครองธรรมอันควรแล้ว ก็ขอให้ทำความดีต่อไปเถิด เฉยต่อเสียงสรรเสริญและนินทานั้น เพื่อไม่ให้กังวลเกินไป จะได้ตั้งใจทำความดีเพื่อความดี เพื่อความถูกต้อง เพื่อธรรม เรื่อง พระลกุณฏกภัททิยเถระ พระภัททิยเถระนี้เป็นพระอรหันต์ แต่รูปร่างท่านเล็ก คล้ายสามเณรน้อย ดังนั้นภิกษุหนุ่ม และสามเณร ที่ไม่รู้ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ เมื่อพบท่านแล้ว ก็ลูบหัวท่านบ้าง จับหูท่านบ้าง ดึงจมูกท่านเล่นบ้าง พลางเย้าหยอกว่า พ่อเณรน้อย ไม่กระสันอยากสึกบ้างหรือ ยังมีความยินดี แน่นแฟ้นในพระศาสนาหรือ แม้อย่างนี้ พระภัททิยะ ก็หาแสดงอาการโกรธเคืองแต่ประการใดไม่ ภิกษุทั้งหลาย สนทนากัน ในธรรมสภาว่า ภิกษุหนุ่มและสามเณร รังแกพระภัททิยเถระอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ท่านไม่โกรธ และไม่ประทุษร้ายในสหธรรมิกเหล่านั้น น่าอัศจรรย์จริง พระศาสดาเสด็จมายังธรรมสภา ทรงทราบเรื่องที่ภิกษุทั้งหลาย สนทนากันแล้ว จึงตรัสว่า
อย่างนั้นแลภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาพระอรหันต์ ย่อมไม่โกรธ ไม่ประทุษร้าย เพราะท่านเหล่านั้นไม่หวั่นไหว ไม่สะเทือน ประดุจศิลาแท่งทึบ
ดังนี้แล้ว ตรัสพระคาถาว่า
บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมไม่หวั่นไหว ในนินทาและสรรเสริญ เหมือนภูเขาศิลาแท่งทึบ ไม่สะเทือนด้วยแรงลมฉะนั้น
เป็นอาทิ มีในดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น
व्याधिपि दुःखा मरणं पि दुःखम् अप्पियेहि सम्पयोगो दुःखो पियेहि विप्पयोगो दुःखो यं पिच्छं नो लभति तं पि दुःखम् संखित्तेन पञ्चुपादानखन्धा दुःखा। इदं खोपन भिक्खवे।